นานเออนะฮะจะได้สุขภาพ สมแล้วที่เป็นกุลสตรีไทย ฮะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วันนี้แต่งตัวไม่ค่อยแต่งตัวไม่ค่อยเรียบร้อยครับเพิ่งหนีฝนมา
ครับผม
พี่มองต่ำขนาดนั้นอย่ามอง
ไม่ไม่ไม่พยายามดูกางเกงก่อนดูว่าแบบเอ๊ะเป็น
โอเค กางเกงต้องตุ่มตูดนะครับ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหันหลังนิดนึงหันหลังนิดนึงไม่โชว์โชว์ลายหน่อยโชว์ลาย ลายเขียนว่า S คือเวลาเนี่ย S S อย่างเงี้ยเออเวลาเวลาโดนโดนโดนซัดนะเออนะฮะ
ถูกต้องใช่ ครับ
S S เออเวลาต่อยมวยมวยไทย อะไรกัน เออแหมอ้าวเออชื่ออะไรครับ งงเลยคุณพี่ชื่ออะไรคุณพี่ชื่ออะไร
ตกลงชื่ออะไร
ครับผม
หลังชื่อ
ชื่อ S
ครับ
ครับผม one two
เอ่อเรียกดิฉันว่าคุณบุญเลื่อมเถอะครับ
คุณบุญ เรื่องหรือเรื่อง เรื่องเรื่องหรือเรื่อง
เริ่มครับเรื่องคุณบุญ
บุญเลื่อมเลยนะฮะคุณบุญเลื่อมโอ้โหครับผมนะฮะครับผมอลังการงานสร้าง
หรือว่าหรือว่าเออเรียกดิฉันว่าคุณกองแก้วดีกว่า
โอ้โห ชื่อ ชื่อคือไปแบบ สมแล้วเป็นกุลสตรีไทยอย่างที่บอกไปนะครับอ้าววันนี้มาเชียร์น้องฮั่นของเรา
ใช่ครับ
คุณฮั่นเนี่ยเขาดูเป็นคนที่สุขภาพดีและแข็งแรงมากๆนะครับแม้ว่าวันนี้อาจจะยังไม่ได้ขึ้นมาพูดคุยบนเวทีแต่คิดว่าเขาดูแลตัวเองยังไงเขาถึงฟิตปังได้ถึงขนาดนี้
อ่ะ
เอาละครับในฐานะที่ติดตามผลงานเขาแบบมาตลอดแบบว่า ดู
จริงๆฮัลโหลแล้วก็
ไม่ไม่ดังไหมอ่ะ one two โดนอะไรเนี่ยทำไมนี่เกิดอะไรขึ้นทำไมเสียงไหนขาดขาดหายหายฮัลโหลฮัลโหลเนี่ยยังชัดอยู่เลยจับแค่นี้จับแค่นี้พอสวัสดีค่ะคุณเรื่องเออ โอ้โห โอ้ อย่าสิ คิดไม่ทันเลย ต่อต่อต่อฟังฟังฟังมาฟังกันดีกว่าว่าคิดว่าเพราะอะไรเขาถึงฟิตและแข็งแรงแดนกระหน่ำ summer sale ได้ถึงขนาดนี้
ก็จริงๆเราคิดว่าฮั่น หัวใจเขาแข็งแรงนะครับ
หัวใจ
ไม่ ไม่มีคำตอบอะไรที่แล้วว่าหัวใจฮั่นเขาแข็งแรงหัวใจฮั่นแข็งแรงทำให้ร่างกายแล้วก็ทุกส่วนของเขาแข็งแล้วก็แรงไปด้วย
ครับผม ครับผม อ๋อคือกล้ามเนื้อแข็งแรง
ใช่ครับ
กล้ามเนื้อแข็งแรง
ใช่ครับ
เอ่อข้อต่อแข็งแรง
แข็งแรง
เอ่อเส้น เอ่อทุกอย่างทุกอย่างแข็งแรงโอเค
หมดเลย ทุกส่วน
เอางี้ฮั่นเนี่ยน่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับคนที่ดูแลตัวเองแล้วก็หมั่นออกกำลังกายแล้วก็ดูแลสุขภาพของตัวเองนะครับการดื่มนมก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆเชิญชวนหน่อยในฐานะที่เป็นคุณอะไรนะคุณกร กรแก้วกรองแก้วเออนะครับฝากนิดหนึ่งครับให้คนเนี่ยหันมาดูแลตัวเองด้วยการดื่มนมในฐานะที่วันนี้ก็เป็นวันดื่มนมโลกครับ
ก็จริงๆเราก็อยากชวนแฟนคลับท่านแล้วก็แฟนคลับน้องแกรนทุกคนนะครับวันนี้เรามางาน ดัชมิล ร่วมดื่มดัชมิลกันเยอะๆเพื่อสุขภาพของเรา แล้วก็นมมีประโยชน์กับทุกๆคนทั้งหัวใจ ร่างกาย ถ้าเราอยากแข็งแรงเหมือนท่านเราก็ต้องดื่มนมโดยเฉพาะดัชมิลครับ
รักเลย รักเลย มอบแก้วก่อนขอบพระคุณมากนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ คุณรองแก้วนะครับ